เข้ากลุ่มกับเพิ่น
อืม
เฮาก็เบิ่งศึกษาไปเรื่อยๆก็เบิ่งฟาร์มนั่นฟาร์มนี่แหละก็ศึกษานำเพิ่นเฮาก็สิได้รู้
อืม
เฮาสิได้รู้ได้เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใด
ครับ
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นคือจั่งมีรายได้เข้ามา
อืม ครับ
ทุก3 เดือนหรือว่าทุก6 เดือนเพิ่นมีรายได้เข้ามา
สวัสดีพี่น้องผู้รับชมคลิปครับมื้อนี้ผมพามาเยี่ยมเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะครับ พี่สมควรครับ พิกัดที่ตั้งบ้านครับบ้านคำแก้วครับตำบลดงด่วนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามเพิ่นสามารถมีรายได้เข้ามาในการเลี้ยงแพะแล้วเนาะครับเนาะเลี้ยงพี่น้องที่สามารถมีรายได้เฮาต้องปฏิบัติตัวเราอย่างไรนะครับ และควรทำตัวอย่างไร ให้เข้าถึงการตลาดได้ง่ายขึ้นนะครับเนาะประเด็นเนื้อหาสาระนะครับเนาะ รวมทั้งการเลี้ยงดูการจัดการต่างๆล่ะครับ ติดตามครับพี่สมควรเลยครับด้านในครับผม ตามน้ำกันครับ พี่สมควรสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้ขออนุญาตมาเยี่ยมชมเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ก็เดือนก็ขอเข้าด้านในคอกในฟาร์มเนาะครับเนาะให้พี่น้องเฮาได้เห็นแพะนำกันครับ มาเยี่ยมเกษตรกรพี่น้องเฮาผู้เลี้ยงแพะจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่ปิดเลยครับผม
ถือว่ามือใหม่อยู่ล่ะ
ครับผมพี่เพิ่นก็ยังเป็นมือใหม่ระยะเวลา2 ปีเนาะพี่เนาะ ตามมาด้านในครับพี่สมควรแล้วนะครับเนาะพี่สมควรครับก่อนจะเลี้ยงแพะเฮาควรไปศึกษาด้านใดมาก่อนเนี่ยครับผม
เบิ่งใน YouTube แล้วก็ เข้าไปในกลุ่
ครับ
มที่เพิ่นเลี้ยงก่อนในอำเภอย่างศรีแล้วก็อำเภอนาดูนล่ะจ้า
ครับ ครับ
เพราะว่า มันเป็นเศรษฐกิจตัวใหม่บ้านเฮาเพิ่นก็เริ่มเลี้ยงหลายจ้า
อืมครับ
ก็เข้ากลุ่มละจ้า
ครับแถวบ้านเฮาเนาะครับเนาะเฮาเข้าไปหั่นนะครับเฮาจะได้เรื่องใดออกมาเนี่ยได้เรื่องการตลาดออกมานำบ่ครับ
จ้า ได้จ้า
อืม
อันดับหนึ่งเลยจ้าการตลาด
ครับ
อันดับหนึ่งเลย
ครับ
สองการแพ้เฮาเจ็บป่วยเฮาก็โทรหาเพิ่นถามว่าแพ้หนูเป็นอาการแบบนี้แบบนี้ใส่ยาตัวใด
เออ ครับ
เพิ่นก็บอกว่าตัวนี้ตัวนี้
ครับ
เพิ่นก็สิแนะนำ
อืม พี่เลี้ยงมานี่2 ปีเนาะพี่เนาะ
จ้าจ้า
โอ้เฮาเข้าไปจังซั่นถ้าเข้ากลุ่มที่เพิ่นเข้มแข็งที่เพิ่นเลี้ยงมาก่อนร่วมตัวกันแล้ว
จ้า จ้า
การขายก็ของเฮาก็จะง่ายขึ้น
จ้าเพิ่น
คือ เฮาขอไปเป็นสมาชิกสมทบเนาะครับเนาะ
จ้า จ้า
อืมครับผม เริ่มแรกพี่เอามาเลี้ยงจักโตพี่สมควร
ก็มีแม่พันธุ์6 ตัวจ้ะ
ครับ
แม่ท้องซื้อมาเลย6 ตัวแล้วก็เจ็ดกับพ่อพันธุ์จ้ะ
อืมครับ ขยายมาเรื่อยๆ
จ้า
ครับ ที่เห็นนี่คือเป็นแพะคอกด้วยกันหมดเนาะครับเนาะ
จ้าแพะลูกคอกจ้ะ
ลูกคอกพี่เลี้ยงมานี่2 ปีเฮาขายแพะออกไปจักรอบละพี่สมควร
รอบแรกขายไปก็ได้เงิน 10,000 กว่าบาท
ครับ
แล้วก็มารอบสองขายแม่พันธุ์ไปสี่แม่ก็ได้เงิน20,000แล้วก็มารอบสามก็ขายได้9,000 กว่าอยู่จ้า
โอ้พอเห็นรายได้แล้วเนาะครับเนาะ
จ้าเห็นรายได้อยู่จ้า
ครับมีความได้เปรียบ ผู้อื่นคือว่าแถวแถวอำเภอแถวจังหวัดเฮาคนมีคนเลี้ยงกันแพร่หลายเนาะพี่เนาะ
จ้า
ครับ ถ้าเป็นเกษตรกรนะครับผู้ที่เลี้ยงใหม่ๆนะครับเนาะเฮาควร ซื้อแพะแบบใดนะครับควรมองควรเลือกซื้อแพะแบบใดเขามาเลี้ยงครับพี่สมควรครับ
ก็อยากแนะนำมือใหม่ก็คือว่าให้ซื้อแพะท้องจ้า
ครับ
ซื้อแพะท้องเข้ามาแล้วก็สิออกลูกไวเฮาก็เห็นผลไวเฮาจะได้มีกำลังใจ
อืม ครับ ราคาของพี่แถวนี้การซื้อขายแพะเนาะมันก็เป็นข้อมูลของอำเภอนี่เขตนี่เนาะครับเนาะ
จ้า
พี่ซื้อเขามาประมาณเท่าไหร่
ก็บ่แพงจ้า ตัวละ5,000 6,000จ้าคันงามๆแน่ก็6,500 7,000จ้า
อืม อ๋อ ครับ
ก็ประมาณนี้
อยู่ที่คุณภาพแพะ
จ้าอยู่ที่คุณภาพคันแพะสาวจั่งซี้ก็ซื้อมาก็35
ครับอืม ครับผมอ๋อเยี่ยมเลยพี่
จ้า
อาหารที่ใช้เลี้ยงเนาะครับ
จ้า
ทั้งฟาร์มเฮาหลักๆเป็นอย่างเนี้ยครับพี่
หญ้าแพงโกลาจ้า
หญ้าแพงโกล่า
จ้า
ครับ มีเสริมอย่างอื่นบ่
ก็มีนิดหน่อยจ้า
อืมครับ
ก็มีผิวถั่วเหลืองให้เขากินนิดหน่อย
ครับ อืม
กับหัวอาหารนิดหน่อย
ครับ เสริมเพิ่นเนาะครับเนาะ
จ้า
เยี่ยมเลยครับพี่เพิ่นกะ เลี้ยงดูจัดการมาเรื่อยๆเนาะพี่เนาะ
จ้า
ปัญหาที่เฮาพบเนาะข้อเสียของแพะที่เฮาพบเนาะพี่เลี้ยงมา2 ปีนะครับเฮาพบปัญหาใดในพี่สมควร
ก็มีอย่างเดียวคือ ท้องเสียจ้ะแต่อย่างอื่นสิบ่เคยมีปัญหาว่าท้องอืด เป็นไข้เป็นหยังสิบ่เคยมีจ้ะส่วนน้อยแต่ปัญหาคือท้องเสีย
อืม ครับ อืม พบท้องเสียเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับท้องเสียนี่ถึงขั้นว่าแพะเฮาเสียชีวิตล้มตายเลยบ่พี่
ก็มีอยู่จ้ะ
อืม
ก็ส่วนน้อย
ส่วนน้อย
คันเราสังเกตอาการเราต้องคอยหมั่นสังเกตอาการ
ครับ
ว่าตัวใดเขาขี้เหลวเราก็เอายาถ่ายพยาธิให้แล้วก็กับยาแก้ท้องเสีย
ครับ
แค่นั้นล่ะจ้ะ
สังเกตแพะที่เป็นพยาธิเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
เขาสังเกตจากจังใดครับพี่
จากขนเขาจ้ะ
อืม
ขนเขาสิบ่สวยคือหมู่ขนเขาสิฟูจ้ะ
ครับอืม
ขนฟู
ครับ
ขนสิบ่เงา
หัวเงาเปลือกตาซีดปลาเปลือกตามีส่วนบ่
จ้ะ แม่นจ้ะแม่นแม่นมีส่วนอยู่จ้ะ
อืม ครับอืมครับผม อ่าวงรอบการเฮ็ดพยาธิเนาะพี่จัดการยังไงครับอยู่นี่
คันช่วงหน้าฝนนี่ก็เดือนละเที่ยอยู่จ้ะ
เดือนละเทื่อ
จ้ะ
ครับ
แต่ว่าคันบ่แม่นหน้าฝนก็3 เดือนเที่ย
3 เดือนครั้งถ้าเป็นหน้าแล้งเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
ถ้าสมมุติว่า ในคอกของพี่เนาะเกิดว่ามีตัวที่บ่งบอกลักษณะว่าเป็นพยาธินี่เฮาบ่ต้องรอรอบบ่ครับเริ่มจัดการได้เลยจังไดครับ
จ้ะ จ้ะบ่ได้รอรอบจ้ะ
อืม
ก็ จัดการเลย
อืม ป้องกันไว้เลยเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับผม
เห็นขนฟูขนบ่สวยคือตัวอื่นเขาก็คือเฮาบ่ต้องผ่ารอบจ้าเฮาก็ถ่ายพยาธิให้เขาได้เลยจ้า
อืม
แล้วแพะเฮาก็สิได้ขนสวยคือตัวอื่นเขา
ครับ รีบจัดการให้เพิ่นเลยเนาะครับเนาะ
จ้า
อ้าวแจ๋วเลยพี่เกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเนาะพี่เนาะ
จ้า
มือใหม่ๆเลยเนาะมือใหม่คุมื้อนี้คนเลี้ยงใหม่หลายเฮาควรปฏิบัติตัวเฮาจังใด ให้เฮามีตลาดได้อย่างชัดเจนและยั่งยืนครับพี่สมควรครับ
ไปเข้ากลุ่มกับเพิ่น
อืม
เฮาก็เบิ่งศึกษาไปเรื่อยๆก็เบิ่งฟาร์มนั่นฟาร์มนี่ล่ะจ้า
ครับ
เฮาก็สิได้เข้าใจก็สิรู้
อืม
ว่าการตลาดสิเป็นจั่งใดพี่น้องบ่ต้องย้านว่าบ่มีหม้องขายจ้าคันเลี้ยงแล้ว
ครับ
ติแต่บ่มีแพะขายจ้า
อืมครับ เดี๋ยว
เป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ตัวหนึ่งของภาคอีสานเฮาล่ะจ้า
ครับ ผมเสริมต่อจากพี่เพิ่นนิดนึงเนาะครับเนาะอย่าง คุณลุงประสิทธิ์อ้างอีกเนาะ
จ้า
เพิ่นเป็น กลุ่มที่เข้มแข็ง
กลุ่มเข้มแข็งแล้วอันนี้
เราควรไปหาเป็นอย่างยิ่ง
จ้า
เพื่อ
ก็ศึกษานำเพิ่นเฮาก็สิได้รู้
อืม
เฮาสิได้รู้ได้เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใด
ครับ
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นคือจั่งมีรายได้เข้ามา
อืม ครับ
ทุก3 เดือนหรือว่าทุก6 เดือนเพิ่นมีรายได้เข้ามาแค่นี้เพิ่นก็อยู่ได้แล้ว
อืม ครับเขาไปหาเพิ่นเขาจะได้เปรียบจุดนั้น
จ้า จ้าเฮาก็สิได้เปรียบ
ไป ครับ อยู่นี่ของพี่นี่เพิ่นมาเอาถึงฟาร์มบ่การซื้อขาย
มาจับอยู่หน้าฟาร์มเลยจ้า
จับอยู่หน้าฟาร์ม
จ้า
อ๋อแสดงเขาบ่ควรโดดเดี่ยว
จ้าบ่ควรเลี้ยงคนเดียวต้องเข้ากลุ่มกับเพิ่นต้องศึกษาจ้า
ครับ ถ้าเพราะว่าถ้าเขาอยู่โดดเดี่ยว อ่า
พ่อค้าก็เข้าบ่ถึงจ้า
มันเหมือนเราไม่มีตัวตนที่ชัดเจนถูกต้องบ่ครับ
ใช่ ใช่จ้าจ้า
เนาะ
จ้า
มีแพะก็จริงอยู่ แต่ว่าเลี้ยงแล้ว
คุณบ่ไปเข้ากลุ่มคุณบ่ศึกษา
อ่า
บ่ไปหาผู้ใดคุณก็ บ่มีพ่อค้าที่สิเข้าถึง
อื
แต่นี่มีแต่คนมาถาม
ม ครับ การตลาดเราจะเดินไม่ดี
จ้า
อืมครับ มันก็รวมถึงเรื่องการ ราคาเฮาก็อาจจะบ่ได้เต็มที่เนาะพี่เนาะเรื่องถ้าเฮาบ่ไปเข้ากลุ่มการต่อรองราคาจังซี่
จ้า จ้า
มันก็บ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะครับ
แม่นจ้ะแม่น
อืมครับเอาฉะนั้นกับพี่น้องฟังเป็นแนวทางดีๆเนาะครับเนาะถ้าเป็นมือใหม่ก็ทำตัวให้มัน ยังเขาเรียกยังไงล่ะเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือเข้าไปหาคนที่เขาเลี้ยงก่อน
ใช่ ต้องเข้าไปดูศึกษา
อืม
คนที่เขาเลี้ยงมาหลายปีแล้วอย่างเรานี่เพิ่งเริ่ม
อืมอืม ครับผม ต่อไปนะครับเนาะก็จะแนะนำสิ่งที่เกษตรกร จะต้องเตรียมมันรวมถึงเรื่องการ ดีต่อสุขภาพแพะนะครับแล้วก็
จ้า
ลดต้นทุน
จ้ะแม่นจ้ะ
ถ้าเราลดต้นทุน กำไรเราก็เพิ่มขึ้นตามถูกต้องป่ะพี่
แม่นจ้ะ
เพราะเราไม่ได้ซื้อเยอะ
จ้า
ครับเขาไปเบิ่งสิ่งที่เพิ่นเตรียมไว้นะครับเนาะติดตามกันครับ ต่อไปสิ่งที่เกษตรกรผู้เลี้ยงบ่ว่าสิเป็นสัตว์หยังนะพี่เนาะ
จ้า
สิ่งที่ต้องเตรียมมีอย่างไรครับพี่
หนึ่งเราก็ต้องมีโรงเรือนให้เขา
ครับด้านโน้นเนาะครับเนาะ
สองจ้าสองเราก็ต้องมีแปลงหญ้าจ้า
ครับ อืม
คันเฮามีแปลงหญ้าเฮาก็บ่ต้องได้ไปตัดกฐินจ้ะ
อืม
เฮาก็ประหยัดค่าใช้จ่ายลง
ครับ
สาม คือว่าเฮาก็สะดวกสบายการที่เฮาเลี้ยงเขาขังคอกอย่างเดียวจ้ะ
ครับ
ก็ตัดหญ้าให้กินแค่นั้นละจ้ะแล้วก็มีเสริมแหน่นิดหน่อย
อืม อืม
ว่าอาหารจ้ะ
ครับ เอาพี่น้องเบิ่งพื้นที่ทั้งหมดปลูกหญ้าเท่าไหร่พี่สมควร
ประมาณไร่หนึ่งนี่ละจ้ะ
ไร่หนึ่งเนาะครับเนาะ
ก็มีแพงโกลา
ครับ
แล้วก็ลูซี่
ครับ
ตอนนี้เปีย
อืม
ปลูกไปสามอย่างจ้ะ
มองผมยืนกับพี่นี่คือบ่ทำเกษตรด้านการทำนาแล้วเนาะ
บ่จ้ะ
แบ่งมาเฮ็ดเป็นลำเป็นสันเลย
แบ่งเฮ็ดนาน้ำจ้ะแบ่งมาไว้ปลูกหญ้าให้แพะจ้ะ
ครับเป็นหยังจึงเลือกเป็นแพงโกลา
แพงโกลาวิตามินมันหลายแม่จ้ะอีกอย่างหนึ่งเฮาบ่ต้องสับบ่ต้องเสียเวลาแม่จ้ะคือตัดแล้วก็
อืม
เฮาสามารถเก็บแห้งไว้นำได้จ้ะ
อ๋อขอดีอีกอย่างหนึ่ง
จ้ะข้อดีอย่างหนึ่งจ้ะ
ทนทานพร้อมบ่รวมทั้งทนทานบ่ครับ
ทนจ้ะ ปลูกเทื่อเดียวคือบ่ต้องปลูกอีกเลย
อืม
แพงโกลา
ขยายพันธุ์ก็ง่าย
จ้า
เอาไปปลูกแปลงอื่นก็เอา เงาเอาหากันไปเลยบ่พี่
จ้าตัดไปเลยตัดไปปลูกเลยจ้าแพงโกลานี่ก็เจ็บแห้งได้จ้าเพราะว่าเอาไว้ให้กินหน้าฝนจ้าเฮาก็บ่ต้องได้มาตัดอีก
โอ้ ครับ อืม ครับ
ก็ผลดีก็ได้หลายอย่างจ้าแพงโกลา
ครับ เฮาหยับไปเบิ่งโรงเรือนจักหน่อยเนาะที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นดัดแปลงมาอย่างหยัง
เฮ็ดแบบประหยัดจ้าแบบประหยัด
ครับเอาหน้าก็เฮ็ดครับหญ้าก็ปลูกแพะก็เลี้ยงครับ หลายอย่างอยู่ของเพิ่นเอานี่แหละครับพี่
คนเดียวเนาะคนเดียวคนเดียว
โรงเรือนที่เห็นนะครับ ดั้งเดิมเป็นหยังมาก่อน
เป็นไอ้คอกฟางจ้า
คอกฟางคอกฟางนี่คือหม่องไว้เฟือง
ฟางไว้จ้าให้งัวจ้าบัดนี้พอดี
ครับ
ก็งัวบ่มีช่วงหนึ่งก็เลยว่าบ้า ก็เลยว่าเอ๊ะเป็นตาเลี้ยงแพะแท้นั่นล่ะจ้าก็เลยได้มาเฮ็ดคอกแพะ
โอ้ หลักๆคือยกขึ้นเนาะพี่เนาะ
จ้าแค่ยกพื้นขึ้นจ้า
แสดงว่าลงทุนก็ได้เฮ็ดแต่พื้นเพิ่นเนาะ
จ้า
ยกพื้นขึ้น
จ้าสังกะสีเก่าจ้า
โอ้เอาพี่น้องสิมองเห็นภาพอยู่แล้วเนาะครับเนาะก็เลี้ยงแพะได้แล้วเนาะพี่เนาะ
จ้า
เอาเยี่ยมครับจัดการ
ประหยัดจ้า
ครับแสดงว่าค่าใช้จ่ายพี่ก็ลดลงหลายๆเติบดีเนาะ
จ้าหลายอยู่จ้า
ในการบ่ว่าสิเป็นเรื่องอาหาร
จ้า
เนาะเรื่องโรงเรือน
จ้า
ครับ งานก็แม่นคือกันเนาะ
จ้าอันนั้นเนเปียจ้า
นี่เปียครับ
แล้วก็แป้งนึงก็อยู่ข้างหลังเนเปีย
ข้างหลังนี่ก็แม่นครับพี่น้อง
จ้าก็แบ่งเฮ็ดนาน้ำสองไร่
หน้าก็เฮ็ดแถวนี้เป็นหน้าโน่นแน่นตอนเนาะพี่เนาะ
จ้าหน้าโน้นจ้า
เหมาะแก่การเลี้ยง สัตว์แบบแพะนี่แหละครับเนาะ
จ้า
มื้อนี้ก็รบกวนพี่สมควรมานานพอสมควรเนาะพี่เนาะต่อไปพี่ผมจะให้พี่ติดช่องทางการติดต่อนะครับเนาะเป็นเบอร์โทรศัพท์เพื่อพี่น้องอยากสอบถามแลกเปลี่ยนข้อมูลการเลี้ยงเนาะครับเนาะหรืออยากมาเยี่ยมชมถ้าเพิ่นอยู่ใกล้เนาะครับเนาะ
จ้า จ้า
ครับ
063 152 8392จ้า
ใครอยากสอบถามรายละเอียดก็ตามเบอร์นี้เนาะ
จ้า
ข้อมูลใดแนะนำไปขาดตัวบกพร่องขออภัยไว้ก่อนนะครับเนาะผมกับพี่สมควรลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสต่อไปสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ